เอาหลุมตั้งเหรอ และของหนุ่มเบน
เบนมาเบน
เก็บไปเอาเก็บไปเอาของ
คนสวยว่าไงคะคนสวย คนสวยว่าไงคะคนสวย
มองคุณครูมองคุณครูยิ้มหวานก่อน
เอ้ย
อย่าเพิ่ง มองคุณครูยิ้มหวานหนึ่งสอง เอาไป
เอ้ย
โอเก็บเก็บ
ชนกันลูกชนกัน
หยิบมาหนึ่งแผ่น มาให้คุณครูครับ
ได้ของใครนะ
ได้ของมานุชก่อนมองว่าคุณครูนุชนุช
มนุษย์มองครูแวมองครูแว เอ้ยเนาะ
ไปเบสเอาไปเก็บ
ครูก็ โอเคค่ะ รอแป๊บหนึ่งลูกแอมได้แล้วไม่ใช่เหรอลูกได้ยัง ไม่ได้จริงๆอะแหละอ๋อหนูรออยู่ โอเค มองไปเพื่อนลูกมองลูก
คุณครู มองหน้าคุณครู หนึ่งสองยิ้มหวาน
ครูก็ขำแล้วเนี่ยโอ๊ย
หยิบอันนี้ยืนตรงนี้ ได้ของ อ่ะให้เพื่อนเอา ทำดีๆหยิบอันเดียว หยิบไปหนึ่งแผ่นหยิบไปไหนก็ได้หมด อวกาศนะเนี่ย
โอ้ยได้นาฬิกาอวกาศเลยนะถือลูกถือรอเลย รอรอเลยเอารอรอ
ไป
โอเค